สวัสดีครับท่านผู้ชม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอส Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมา ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับเกมคู่ระหว่างนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีคุณเอาครับนครราชสีมาในชุดสีส้มนะครับนาฤพลอารมณ์สว่างเปิดเลยมาอายุมาซิก้ามาซิก้าโยกเข้ามาแล้วออกซ้ายให้ธีราทร หยอดด้วยซ้ายมาโอ้โหชกออกไปก่อนได้ครับเอาครับธีราทร ชิปเข้าไปในกรอบเขตโทษมงเข้ามาสุภชัยตีลังกาโอ้โหแล้วก็สุดท้ายสุรก้าครับจะมงเปลี่ยนทางแต่บอลมันข้ามคานออกไป พีแลนเปิดพุ่งๆมาโอ้โหเกี่ยวติดครับเอามาดูหามาดูโยกมาหามาดูคล้องเข้าขวาขวาแล้วหยอดมาลูกนี้โอ้โหปัดได้นิดเดียวแล้วก็จะต้องตามเล่นครับโอ้โหศิวรักษ์ โอ้โหเกือบจะถึงความเมฆคาริคารี่เหมือนกัน ลูกทุ่ม ได้บุกต่อรัตนากรเปิดเข้ามาลูกนี้เอาสกัดโอ้โหผิดเหลี่ยมแต่ว่าบอลมันสูงไปครับ แม่สุภชัย ยังไม่เร่งเปิดครับให้สุรก้ามาที่ธีรทร วางด้วยสายพุ่งขึ้นไปลูกนี้โจนาธานโบลิกี้หลุดมาแล้วกระดกแล้วก็ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหบุรีรัมย์ขึ้นนำนาทีที่ ยี่สิบแปด จากโจนาธานโบลินกี้
ดูครับท่าดีใจของโจนาธานบูลิงกี้ครับดูครับ บอลยาวมาลูกนี้ เปิดมานี่วิ่งมาจากด้านหลังนะครับบูลิงกี้ใช้ความเร็วครับแล้วก็ปัดบอลด้วยเท้าซ้ายครับดูการวางบอลครับของธีราทรบุญมาทันครับโอ้โหนี่ครับตกพื้นหนึ่งแล้วก็กระดกด้วยเท้าขวาครับข้ามพิศาจดอกไม้แก้วเข้าประตูครับแต่ว่าเช็ค
โอ้โห ดู
วี อาร์ ก่อนครับ
ไม่มีปัญหาครับ หนึ่งศูนย์ ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ
ครับ
พิติลากตัดมาโดนโบลินเอ่อทางฝั่งของอายุมาซิก้าครับฉกมาได้ ค่อยๆมาเรื่อยๆโยกมาแล้วขวางเข้ามาตรงกลางสุภโชคยิงไปแม่ไปติดเซฟแล้วก็จะซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไปติดอีก มาซิก้าหยอดลูกนี้มาเสาไกลได้มงโอ้โหสุภชัยแต่ว่าไปตรงตัวพิสาร เปิดพุ่งขึ้นหน้ามาลูกนี้โจนาธานบูลินกี้ มาที่สุภชัยยิงฉลับโอ้โหดีว่าไม่ตรงกรอบ โอ้โห อายุมาซิก้าพักออก มาซิก้าไหลต่อมาให้กับโบลินกี้ โบลินกี้เปิดเข้ามาสุภชัยโอ้โหลูกนี้ใช้อก กระแทกบอลเนี่ยเอ้ยแม่นะหรือเบอร์ดิน ชิปขึ้นมาถึงมาซิก้าปล่อยบอลตกหนึ่งจังหวะ ตัดมาแล้วคืนกลับมาสุภโชค สุภโชคให้บอลมารัตนากรยิงลูกนี้โอ้โห บอลมันพุ่งน่ากลัวครับ ไปที่สุภโชคเอาครับสุภโชคได้พาบอลจี้เข้ามาสุภโชคไหลเข้าช่องมาโบลิงกี้ยิงโอ้โห ลูกนี้ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ดีครับโจนาธานโบลิงกี้ครับหลุดไปแล้วนะครับเอ้าแต่ว่าตัดมา
เอามาธีราทรให้มาสุภชัยยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์โอ้โหพอภาพตัดมาปุ๊บนี่สุภชัยใจเด็ดครับทำประตูที่สองให้กับบุรีรัมย์หนีห่างเป็น สองศูนย์
โอ้โหจ่ายบอลไม่ดีของพิสารดอกไม้แก้วครับนี่ครับจ่ายมาให้ธีรทรเฉยเลยธีรทรครับไหลมาสุภชัยใจเด็ดครับนี่ยิงด้วยเท้าซ้ายเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับนาทีสี่สิบสี่ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ครับจากสุภชัยใจเด็ดครับ
สองนาทีกำลังจะหมดครับและผู้ตัดสินก็ เป่าหมดครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมานำนครราชสีมาอยู่สองประตูต่อศูนย์ เล่นกับสุภโชคครับธีราทร ดูมาขวาแล้วนฤบดินทร์เปิดเลียดเข้าไปติดเฉลิมพงศ์เข้าทางสุภโชคยิงลูกนี้ก็ไปติดเฉลิมพงศ์ สุภชัย สุภชัยจะเข้าช่องมาสวยมาซิก้าหลุดมาและลูกนี้เข้าซ้ายยิงโอ้โหเข้าข้างครับธีราทร ฝากมาธีราทรจิ้มหลุดแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ของโบลินกี้เดียวเดียวกับพิสารแล้วก็ยิงลูกที่สามศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์แต่ว่า
อืม
น่าจะมีธงนะครับเดี๋ยวดูครับ วี เอ อาร์ ก็จะช่วยเช็คให้
นี่ครับ โอ้โหนิดเดียวแล้วครับโจนาธานโบลิงกี้หลุดไปครับอืม ล้ำหน้าครับ
อ้าวครับไม่ได้ครับ อ่าสุภโชคออกมาทางขวานฤบดินทร์นฤบดินทร์แต่งมานิดนึงแล้วก็เปิดลูกนี้วัดก็โอ้โห
โอ้โห
พิสารปัดไม่โดนแต่ว่าบอลมันออกไปนะครับ พิสารก็เตะยาวเลยครับลูกนี้เป้าหมายอยู่ที่อามาดูหาครับหลุดมามาได้ ของบอลอยู่แล้วเลือกคล้องเข้ามาเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วเปิดมาลูกนี้ไม่ได้ซ้ำครับณัฐชัยกลับมารัตนากร ธีราทรเข้าช่องโบลินกี้ไหลต่อมาสุภชัยยิงโอ้โหซ้ำไม่ได้ครับทางฝั่งของมาซิก้า ศิวรักษ์ เปิดย้อยๆโด่งๆขึ้นมา มงมาสุภชัยเก็บให้สุภโชค สุภโชคกระชากสุภโชคเปิดลูกนี้มาสุพนัทโอ้โห
โอ้โห
ลงมาเพื่อยิงไงครับสัมผัสบอลแรกครับของสุพนัทเหมือนตาเป็นประตูที่สามของบุรีรัมย์ครับ
ดูครับสุภโชคเปิดมาลูกนี้ครับผ่านมาลูกนี้ณัฐพงษ์สาริยาเนี่ยไม่ถึงครับสุดท้ายเนี่ยมาเข้าทางสุพนัทเหมือนตาครับสัมผัสบอลแรกของเขาครับทำประตูได้เลยครับ
เปิดยอดขึ้นหน้ามาให้กับสุภชัย สุภชัยกระดกมาโบลินกี้พักและยิงลูกนี้ไปติดเซฟของพิสารโอ้โห ธีรทร หยอดมาให้กับสุภโชค สุภโชคจี้เข้ามาสุภโชคกระชากสุภโชคเปิดให้สุพนัทแม่ยิงลูกนี้มันแป๊กครับแม่วันนี้นี่พี่ปั้นน้องน่าดูเลยครับ บอลยาวขึ้นมาของนครราชสีมาบ้างบอลมาถึงอามาดู ลากตัดเข้ามาแล้วก็ไหลบอลต่อมาจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหไปติดเซฟครับลูกยิงของวัชรินทร์และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห บุรีรัมย์ครับบุกมาเอาชนะนครราชสีมาได้ถึงถิ่นสามประตูต่อศูนย์ชนะแบบไปกลับเลยนะครับ